งูดางแหครับพี่น้อง งูดางแหตัวใหญ่ครับ งูลายสอ มาเล่นน้ำ เป็นงูบ่มีพิษครับ งูกินหนู กินกบ กินเขียด กำจัดหนูในท้องไฮ่ท้องนาครับ งูดางแห ซึ่งถือว่าตัวนี้ตัวใหญ่ครับ รีบปล่อยเขาไปแล้ว โอ้ คันมือแล้ว กำจัดศัตรูเข้าในนาครับ กินกบ กินเขียด กินหนูครับ ปล่อยเขาไปแล้ว เขาไปหาอยู่หากินของเขา ไป มันสิไปทางไหน เออ